สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เธอค่ะมาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วจ้ะหลังจากที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานนะคะ โดนเติบค่าแต่ตะขายของนะพี่น้องค่ะค่าแต่ตะขายของสวัสดีว่าย่อพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีว่าย่อทุกๆคนนะคะ หลังจากที่มีแต่ขายของพี่น้องค่ะขายของเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะพี่น้องค่ะเพราะเราไม่มีอาชีพอะไรทำก็เลยเน้นไปทางการขายของก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะ ที่บอได้ค่อยได้ถ่ายคลิปสนุกสนานให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะ และกาเมื่อเนี่ยเป็นโอกาสสันวันดีพี่น้องค่ะได้ออกมาหน้าวันนี้เมรี่นะคะ ขับน้องเย็นเหล็กนะคะ ออกมาเที่ยวนาเมรี่นะคะ ออกมาเที่ยวบ้านหน้าพี่นะพี่น้องค่ะหลักกะก็เลยพอดีถือโอกาสนี่ มาถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้องค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปมาเนิ่นนานดนปีแห้งเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยออกมาหน้าทั้งเทือปะนี่มาเห็นกำลัง อ่าเอื้อยสาวพี่สาวกำลังลกหญ้านะคะลกหญ้าต้นบักพริกนะคะลกหญ้าต้นบักพริกก็เลยย่างไปซ้อมเมืองหันก็เลยถือโอกาสจะได้ขอบักพริกกับบักทั่วเมื่อต่ำกินพี่น้องค่ะ เห็นบ่มาฮอดก็สิได้แนวอยากแนวกินพร้อมขอพร้อมนะคะบ่ได้ซื้อนะคะ ขอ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 บ่แม่นหยังดอกพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเด็ดเอามากินแม่มาสู่ยายกินแม่นะคะก็คืออันอัน ก็ของของของพี่น้องของญาติเนี่ยพี่น้องค่ะก็ของของของญาติเมลี่เองนี่แหละนะคะเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งในสวนเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวตามเมลี่มา มาเบิ่งบักพริกมาเบิ่งบักถั่วหลายหลายนะคะขับน้องเย็นเหล็กมากับ สาวคู่ใจของเมลี่นะคะ บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนากะ กะเอ้าคือเก่าแห้งเอ้ากะเอ้ามันบ่มีลมพี่น้องค่ะแต่ว่าบรรยากาศก็ดีนะคะ เขียวชอุ่มไปด้วย อันเข่ากระบ้อได้ขึ้นนะพี่น้องค่ะเข่ากระบ้อได้ขึ้นหรืออันฝั่งนั้นก็เป็นป่าอ้อยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นป่าอ้อยนะคะนะจ๊ะนะคะ เอ้าคือเก่าเปียกน้ำแร่ชน้ำนมเมลี่ก็ไหลย้อยสดๆอีกคือเก่าพี่น้องค่ะเปียกย้อยซ้ำสะซ้ำสะซ้ำสะ เปียกย้อยปุ๊บเปียกเบิดหัวนี่เปียกค่ะอีหลีนี่เปียก เปียกค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมในสวนนะคะ จะไปเด็ดเอาบักพริก แล้วก็ไปเด็ดเอาอัน บักทั่วพี่น้องขานะคะ เอาไปไว้จะตำกินนะคะช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยค่ะ ของก็ขายบ่ได้ ของยิ่งขายของยิ่งไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ทุกคนก็ต้องประหยัด เราก็ต้องประหยัดนะพี่น้องค่ะนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้องเริ่มมา เดี๋ยวพาเข้าไปชมในสวนเนาะ ชึบ อุ้ย เห็นบ่พี่น้องค่ะเพิ่นขุดสระนะคะ ขอบขอบสระก็สิมีต้นบักหมอกต้นบักม่วงนะคะ ก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ กล้วยอ้อยนะคะมีทุกอย่างนะจ๊ะอันฝั่งนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะจ๊ะอุ๊ยอันนี้น้องทัน น้องทันนะคะ น้องทันน้องทันก็คือพุทรานั่นเองนะคะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นบักพริกนะคะ อันนี้บักพริกอหย่างเอื้อย พริกสวนบ่มันพริกขี้หนูมันบ่ เพชรเติบอยู่บ่ อุ้ยอันนี้ก็เป็นน้องม่วงนะคะมะม่วงนะคะ นี่เห็นบ่บักทั่วฝักยาวพี่น้องคะกำลังเป็นหมากนะคะกำลังเป็นหมากเพิ่นก็จะปลูกไว้ขายคือกันนะคะ กระปลูกไว้ขายบักพริกกระปลูกไว้ขายนะแม่นบ่เอื้อย บักพริกกระปลูกไว้เขียวชะอ่ำดีมากเลยพี่น้องขาบังกะล่ะหมากดกดก ดกดีได้พี่น้องกระดกดีอยู่เผ็ดดีดีผู้ใดบ่เชื่อก็มาซิมโลดให้ซิมฟรีนะคะ บักพริกซิมฟรีเด้อผู้ใดอยากซิมมาซิมฟรีนะคะเพิ่นว่า นะคะชิมฟรีนะคะ กี่หน่วยก็ได้นะ อันนี้คือบัก บักหยังเอื้อยบักแข้งบ่เออบักหยังก่อน บักเขือบ่บักแข้งบักแข้งน้อยๆเนาะ บักเขือนะคะ มะเขือนะคะนะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ บ่กล้าพาเข้าไปเด้อเพิ่นตัดหญ้าห้องกะแล้วนี่เพิ่นตัดหญ้ากำลังรกหญ้าอยู่พี่น้องค่ะ ไปเบิ่ง ชุบอุ้ย อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อ ต้นน้อยหน่าหรือว่าต้นมะเขียบนั่นเองนะคะกำลังใหญ่กำลังใหญ่นะคะอุ้ยบักพริกนะคะแปลนเอิดเติด นี่ นะคะ น้ำดอกไม้มะม่วงน้ำดอกไม้นะจ๊ะเหลือหน่วยเดียวคอหล่อเพิ่นเด็ดกินเบิดต้นท่อนเอวนี่ก็เป็นหมากให้กินได้เยอะนี่นั่น นี่น้องทันนะคะ น้องทันหรือเครือพุทธานเองนะคะ อุ้ยนี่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 น้ำเหนอเลยนี่ นี่ อีหยังวะตี อีหยังวะติอีตู่นะคะเฮาบ้านไหนว่าหยังตู่เฮาลืดๆๆๆเฮากะยางมาฮอดก็ว่าเฮาลักแล้วนี่ว่าเฮาเด็ดกินแล้วนี่นะคะ ว่าเฮาเด็ดว่าเฮาลักว่าเฮาเก็บเอาแล้วนี่อีหยังวะติอีตู่นี่ สมชื่ออีตู่อีตู่จังเลยนี่เนาะนี่ นี่ ต้นอีตู่นะคะ อุ้ยกำลังเป็นดอกก็มีตัวนี่ มันเป็นดอกมันนั่นมันสิขึ้นมาอีกบ่เอื้อเนี่ย อ๋อ ปุ่นเจ้าของสวนเพิ่น พี่สาวนะคะ พี่สาว อุ้ยมีน้องหุ่งด้วยมะละกอนะคะ มีมะละกอด้วย ป้าใส่ฝุ่นบ่
แม่น
ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านๆเรานะคะ
ไอ้ขี้ไก่
ขี้ไก่บ่ขี้ไก่กับขี้ไก่เจ้าของเองมันบ่
แม่น
นี่พี่น้องค่ะมีครบทุกอย่างนะจ๊ะนะคะ มีทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะหลักกะอาหารพืชพันธุ์สวนครัวนะจ๊ะมีบ่อน้ำด้วยนะคะ น้ำเดี๋ยวไม่รีจะมาโดดเล่นอยู่บนลงมือมันห่อนมันเอาอะไร อาจจะโดดแบบโดดตามโลดพี่น้องค่ะนะคะ หินเบิ่งเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสิหาใหม่มาไต่แบบไปกลางหินแบบเล่นน้ำโดดน้ำอยู่กลางหินอยู่พี่น้องค่ะแบบบรรยากาศลดมาก ลดลดพุ่นฟังทางพุ่นพี่น้องค่ะเห็นบ่พุ่นพุ่น มองนั่นก็ข้างเฮือนหลังบ้านก็จะเป็นคอกไก่นะคะ ก็จะเป็นคอกไก่มีหมูอยู่บ่เอ้ย มีหมูมีไก่นะคะ หมูจักโตก่อน หมูสี่ตัวนะคะ ไก่ไก่จักโต
ไก่นับบ่ได้
ไก่นับบ่ได้นะคะ เป็ดเด็ก
เป็ด เป็ดมีอยู่สองตัว
อืม
ห่านมีอยู่
โอ้ยมีทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งไก่ตัวเนี่ย มีครบทุกอย่างนะคะ มาเด้อผู้ใดอยากซิมนะคะ ผู้ใดอยากซิมนะคะ ให้ชิมฟรีนะ ให้ชิมฟรีทั้งสวนนะแต่ว่า ต้องต้องซิมอยู่นี่เด้บ่บ่มีการเก็บไปซิมอยู่บ้านนะคะ ต้องชิมอยู่ในสวนนะพริกนะนะคะ ไม่รีกกะสีแบบว่าเอาเมื่อสักสองสามหน่วยสี่หน่วยหาหน่วยพ่อเด็ด เด็ดต่ำอยู่หรอกพี่น้องขานะคะบ่ได้ลากเด้ออย่ามาตู่เด้ออย่ามาตู่นะไม่ได้ลากนะ นะคะ ขออนุญาตแล้วนะ นี่นางตู่นี่อีตู่นี่ชอบมาตู่นะนี่ย่างเขามาตู่เฮาโหลดนี่นะคะ พี่น้องก็เอาแห้ง ปื๊ดใกล้สิแล้วล่ะบ่เอ้ย
ย่าง
ห้องก็อันนี้เบียร์ห้องก็ตัดหญ้าแล้วบ่นะ
แม่น
อืม
ไอ้คุณยังบ่เคิงอยู่
<laughs> ฝั่งข้างนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะจ๊ะต้นกล้วยนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ปื๊ด บรรยากาศดีๆอย่างสิยบ่เด้อพี่น้องค่ะมันเอาเอาฝนสิตกเมื่อวานเมื่อวานดีดูนี่ตกบ่เอื้อย อยู่นี่ก็ตกเนาะตกค่าเดียว ตกแลนมาลื่นๆแล้วก็เศร้าบัดนี้เอามื้อนี้เอา เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะย่างลื่นๆๆๆค่าเดียวไม่รีเปียกย่อยซะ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 บ่ทันได้เก็บฮอดบักอันบักทั่วบ่ทันได้เก็บฮอดบักพริกอยู่เปียกแล้วนี่ ซัวเก็บแล้วก็สิบ่แม่นว่าอาบน้ำว่ามันโตนหนองผู้บ่พี่น้องค่ะเอาเฮียงเอาอีหลีเอาโพดเอาโพอีหลี เดี๋ยวหาเอาหน่วยแดงๆมีต้นน้อยๆกับหน่วยแดงเลยพี่น้องค่ะต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็หน่วยแดงแล้วนะ พอดีล่ะ อย่าตัวเด้อขอในเด้อจักสามสี่หาหน่วย เด็ดก่อนพี่น้องค่ะ ซิมบอ ผู้ใดจะซิมบออันนี้ไม่ใช่ลูกชุบนะคะอันนี้แดงแจ๋ของจริงนะนี่นะไม่ใช่ลูกชุบนะคะ หน่วยแดงกับหน่วยเขียวอันใดเผ็ดกว่ากันเอื้อย
ไม่แดงก็ต้อง
หน่วยเขียวมันห้องก็ขึ้นมาเห็นบอ
พริกแดงนะ พริกแดง
อืม
พริกแดงนี่ก็ได้เอาไปตำมะคุ้ง
อ๋อมันก็จะใจวายเนาะ อุ้ยหัวมึงจะได้ไปลวงค่ะ มึงไหนไม่รีเปียกอีหลีได้เปียกได้นี่เปียกเปียกหน่อยซาซาโหลดนี่เปียก เปียกบนของเหรียญได้เปียกอีหลีอีหลอนี่ ชุบ ฮ้อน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  บักพริกพอได้สักสองสามหน่วยบ่เออไอ้บักปันบักทั่วแหม่ต้องเก็บจังไดหน่วยบักทั่วแหม่มันจังสิพอต่ำ เดี๋ยวจังให้เพิ่นเก็บให้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้รู้นะคะไม่ไม่รู้ว่าอันไหนพอดีอันไหนไม่พอดีเนาะพี่น้องค่ะก็จะได้ นี่มาพริกนะคะก็จะได้มาพริกนะคะ มาพริกบ่เก็บดอกดอกตัว โมโหนะย่างมาหอดตูเฮาโหลดนี่ โมโหนี่เนาะพี่น้องค่ะฮ้อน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  จะเป็นฮ้อนไม่เอาสิบ่ได้โดดน้ำตามสะบัดหนึ่งพุ่นบอก
โดดโลดฮอดบัด
ป๊าด บ่ไหวดอกสิบ่มันนั่นท่วมหัวยืนมือพุ่นบัดนี้
สมหัวยันมือเลย
อีหลีโอ้ยเฮ็ดเป็นอันนั้นเนาะกายเข้าไปหั่นน่ะนะเอื้อยแบบว่ากายเข้าไปแล้วก็ไปนั่งในโขดหินเนาะพี่น้องคะ เฮ็ดแบบไอ้เคลื่อนไว้อิหยังก็ เอาไม้กายเข้าไปแล้วก็ไปนั่งในโขดหินเก๋ๆโลด ฮ้อน โอ้ยเบิ่งติล่ะพุ่น เป็นฝดเป็นฝดพี่น้องคะน้ำแร่แช่น้ำนมเมลี่ไหลย้อยสดๆเบิ่งติล่ะบรรยากาศมันเหมือนดีนะแต่ว่ามันไม่มีลมสักนิดนึงเลยน่ะ บ่มีหอดลมพี่น้องคะ แล้วเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องคะเดี๋ยวพี่เอให้ พี่สาวเมรีนะคะ เก็บมาถั่วให้ก่อนสักสี่ห้ามากนะคะกับบ่ไหวเดี๋ยวเมลี่จะเบิ้ลรถกลับเข้าไปในบ้านแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วเอามากเลยนะคะ เอาไว้พี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่รับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กด subscribe ให้เมรี่ด้วยนะคะก็อย่าลืมนะอย่าลืมเข้าไปซื้อผ้าเป็นเอ่อ สนับสนุนเมรี่นะเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเอาไว้สำนีราสวัสดีค่ะวายอจ้ะวายอนะคะ